เดี๋ยวเรามาเดินน้ำยาหน้าเรียบหลังเรียบนะครับ แบบไม่ต้องใช้ใบมีดนะครับ ก็ ใช้แผ่นหนึ่งมิลในการทำหน้าเรียบนะครับ แกนกลางก็ให้หนากว่าตัวชิ้นงานนะครับ ง่ายๆนะครับ เราก็ทำเหมือน งานเลนนะครับ แล้วก็หนีบด้านล่างไว้ มือนิ้วชี้ก็ ง้างข้างบนอย่างนี้นะครับ ง้างข้างบนนะครับ แล้วเราก็ปล่อยน้ำยาเข้าไป นะ ปล่อยน้ำยาเข้าไป ปล่อยมันไหลไปนี้เห็นไหมฮะ กล้องบังหน้าผมเลยนะ เขามองไม่เห็น อ่ะปล่อยน้ำยาเข้าไปอย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆไล่หนีบ อ่าไล่หนีบไปอย่างนี้ แล้วเราก็เติมน้ำยาไป เติมน้ำยาไป ผมมองไม่เห็นตรงนี้นะ กล้องบัง อ่าเดี๋ยวฟองอากาศเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็หายนะครับ นี่ อ่ะ ทางนี้มั่ง ทางนี้ทางนี้มั่ง ฝาถ้าเราเดิน ถ้าเราเดินเหรียญกระชับ เข้ากับแกนขนาดนี้มันอาจจะมีการเดือดนะครับเนื่องจากมันไม่มีรูระบาย มีขนาดเดินฝาแรงมันก็จะเดือดได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เต็มเลย อ่า โอเค อ่า หนีบ หนีบไล่มันออกมา ไล่มันออกมา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินฝาแรกเสร็จ โอเคแล้วก็ทิ้งไว้ห้านาทีเดี๋ยวเรามาเดินฝาที่สองนะครับ อ่ะผ่านไปห้านาทีแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูฝาที่สอง อ่ะก็วางปกติ หนีบด้านล่าง อ่ะเดินน้ำยาสีเลยดีกว่าไหมจะได้เห็นชัดๆหน่อยอ่า เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ก่อน กล้องชอบบังเหลี่ยม เดี๋ยวโฟกัส ตรงนี้น่าจะได้ โอเค มาเริ่มกันเลย เหมือนเดิมครับ ใช้นิ้ว นิ้วชี้ ง้างง้างไปอย่างนี้ก่อน อ่าเราค่อยไปค่อยๆไป เป็นสีเราจะได้เห็นน้ำยาชัดๆจิ้มเข้าไป แล้วก็ค่อยปล่อยไป น้ำยาก็จะดันไปข้างหน้า นี้ แล้วก็ดัน เห็นครับ ค่อยปล่อยไป ต่อไป ก็นี่ เห็นไหม เดี๋ยวข้างหน้า มีเพิ่มมีเพิ่มไปได้ โอเค ร้อย